อยู่กับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่หมู่
ครับ ครับสวัสดีครับ
3บ้านตะของหลงนะครับก็เป็นหนึ่งในพ่อค้าตลาดสูงเนินครับ
ครับ
ก็มีคนถามว่าทำไม2 โมงแล้วไม่มีคนมาเฝ้าจุดต่างๆครับให้ผู้ใหญ่อธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ก็ขอเรียนพี่น้องชาวสูงเนินนะครับว่า มาตรการป้องกันโควิดนะครับที่ท่านเห็นอยู่ของ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลสูงเนิน เขามาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เช้านะครับก็คนที่มาปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ พนักงานที่จะต้องมีหน้าที่หลักๆก็คือพอ 7:30 หรือ 8 โมงเขาจะต้องไปเก็บขยะ ไปกวาดถนนนะครับ ซึ่งในจุดต่างๆตอนนี้ทางผอ.วิรัตผอ.กองก็ได้นำจุดคัดกรองนะครับตั้งอยู่ทั้งหมด5จุดเข้าออกนะครับแม้กระทั่งตัวที่ผมขายของนี้ก็ยังต้องมีจุด ครับจุดต่างๆที่เรากั้นเชือกเราไม่ให้เข้า ถึงไม่มีคนยืนอยู่นะครับแต่ด้วยที่เราตระหนักถึงความปลอดภัยโควิดนะครับ เขาก็บอกแล้วว่า1คัดกรองวัดอุณหภูมิเท่านี้เท่านี้สแกนไทยชนะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านท่านทำเถอะครับเนาะไม่มีต้องให้ใครบอกนะครับท่านรู้ว่าเข้าตัวออกแล้วเราจะต้องทำแบบไหนนะครับเพื่อความปลอดภัยทั้ง5จุดของเรามีหมดนะครับแม้กระทั่งเรามาขายของเราก็ต้องเตรียมของมานะครับอุปกรณ์มาเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับสร้างความเชื่อมั่นมาตลาดสูงเนิน ปลอดภัยจากการติดโควิดนะครับแล้วก็มีมาตรการร่วมด้วยช่วยกันครับขอความกรุณาว่าทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันหมด แต่หน้าที่เราในช่วงเวลาที่เราจะรับผิดชอบต่อสังคม นะครับจุดใดก็ตามที่มีการวัดอุณหภูมิต่างๆ เราไม่ต้องให้บอกแล้วนะครับตอนนี้เราต้องปฏิบัติตนแล้วนะครับเราต้องระวังเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับตัวท่านเองใส่ใจต่อสุขภาพนะครับเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับในรอบนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับตอนเช้าๆนี่ผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องครับเพราะว่าหนึ่งเรามาขายของนะครับเรามาขายของตรงนี้ครับ
นะ
เราอยู่ตรงนี้จุดประชาสัมพันธ์เรามีนะครับเพื่อเตือนให้ชาวบ้านได้รู้ แจ้งข้อมูลต่างๆของทางราชการของคณะกรรมการควบคุมโรค ข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลข้อมาตรการต่างๆนะครับการงดอะไรต่างๆในพื้นที่เราสามารถประกาศผ่านขอกระจายข่าวแล้วก็ในตลาดแห่งนี้ เพื่อทุกคนจะได้มีมาตรการป้องกันอย่างถูกต้อง
แล้วตอนเย็นประมาณกี่โมงออกไหมออกตอนเย็นด้วย
ตอนเย็นนะครับก็มีตลาดเย็นแล้วก็รถประชาสัมพันธ์ก็จะออกช่วงประมาณ 4-5 โมงครับก็จะออกไปรอบชุมชนไปทั่วๆครับเพื่อเอาข่าวสารไปบอกให้ชาวบ้านที่อยู่ในบ้านถ้าไม่ออกมาตลาดว่า ตอนนี้บางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะครับให้ลูกให้หลานมาซื้อผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ป่วย ที่มีโรคประจำตัวต้องระวังครับตอนนี้ต้องระวังตัวเองแล้วนะครับว่า รถประชาสัมพันธ์ก็เพื่อย้ำให้ผู้สูงอายุต่างๆลูกเด็กเล็กแดงที่อยู่บ้านได้รู้ข้อมูลด้วย ว่าอำเภอครับเทศบาลมีมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากโควิดครับ
ครับขอบคุณผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ค่อยมาไง ป้าใส่กล่องให้ก็ได้หรือว่ามอเตอร์ไซค์มาหรือรถยนต์ ใส่กล่องให้จะได้ไม่
ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนะครับแม้ว่าจะไม่มี นะครับ ใครก็ตามที่ยืนเฝ้าตามจุดต่างๆก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะครับเราร่วมด้วยช่วยกัน เราเป็นเจ้าของพื้นที่ตลาดนี้เหมือนกันหมดนะครับไม่ต้องไปบอกว่าที่มีคนยืนอยู่นะครับคอยบอกคอยเตือนตอนนี้คนสูงเนินผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องบอกไม่ต้องเตือน เห็นปุ๊บ โอ้โห ใครไม่